สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel พาเพื่อนๆมาพบกับต้นไม้ในบ้านนะคะ อยู่ในมุมเล็กๆของบ้านนะคะ ก็เป็นต้นยางอินเดียด่างเหลืองนะคะ เพื่อนๆจะให้ดูเนาะว่าเขาก็จะมีกิ่งก้านใบนะคะ ไม่ได้เยอะมากนะคะ จนเป็นที่เกะกะนะคะ ก็จะจัดไว้ในมุมที่ เป็นมุมนั่งเล่นเล็กๆนะคะ เป็นสไตล์ที่แบบว่ากึ่งกึ่งที่เราจะจัดนะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเคล็ดลับในการที่จะเอาไม้ด่างเข้ามาอยู่ในบ้านเนี่ยค่ะ ก็คือเราจะต้องเอ่อมีการไม่ต้องรดน้ำเขาเยอะมากนะคะ เพราะความชื้นที่เขาขังอยู่ในน้ำในกระถางเนี่ยค่ะ จะทำให้รากเขาเน่าได้ แล้วถ้าเวลารากเขาเน่านะคะ บางทีอะค่ะก็เกิดอาการใบไหม้ได้เหมือนกันนะคะ ขอบใบโดยเราจะสังเกตขอบใบค่ะเพื่อนๆ ขอบใบเขาจะมีจุดสีน้ำตาลนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ค่ะให้เราพาเขาออกไปข้างนอกนะคะ เพื่อที่จะรักษาเขาก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติเราไม่รักษาค่ะเพื่อนๆเขาก็จะตายได้นะคะ ยางอินเดียหรือไทรใบสักก็จะลักษณะคล้ายๆกันนะคะ แต่จะให้ดูนะคะ นี่ค่ะด่างเหลืองสวยมากเลยเห็นไหมคะเพื่อนๆ แต่ละใบจะไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้นะคะถ้าสมมติว่าเราเอาไว้ที่ด้านนอกเนี่ย ตรงนี้เราต้องระวังเรื่องแดดนะคะ คือเขาจะชอบอยู่ร่มลำไรนะคะ เขาจะอยู่แดดจัดไม่ได้ เพราะว่าเขาจะเป็นไม้ด่างนะคะ ไม้ด่างเนี่ยคือเขาจะไม่ชอบแดดอยู่แล้ว เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าอุ้ยทำไมใบมันสวยจังเลยนะคะ โดยเฉพาะใบด้านหลังนะคะ มีนา Channel มีเคล็ดลับค่ะเพื่อนๆ เราใช้ เราใช้ ครีมทาผิวที่เราทานะคะ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะเพื่อนๆสำลีชุบน้ำนิดนึงนะคะ แล้วก็ครีมทาผิวที่เราทาแล้วเราก็เช็ดใบไม้นะคะ เช็ดใบไม้เขานะคะเพื่อนๆนี่นะคะ แล้วก็ค่อยๆเช็ดเขา เขาก็จะมันสวยงามแบบนี้เลยอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะ ว่าความด่างเขาก็จะสวยนะคะ แล้วก็มาจัดประดับตกแต่งไว้ในมุมเล็กๆของห้องนั่งเล่นเรานะคะ ก็เป็นอะไรที่น่ารักไปอีกแบบนึงนะคะ วันนี้มีนา Channel ก็พายางอินเดียด่างเหลืองมาฝากเพื่อนๆนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะกับต้นยางอินเดียด่างเหลืองนะคะ สวัสดีค่ะ